好的，那么接下来大家请大家用最热烈的尖叫声欢迎 Lingling ศิริลักษณ์นะครับและคุณ Orm Kornnaphat นั่นเองนะฮะว้าวเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญ ด้านนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ
ว้าว ทั้งสองคนสวยมากๆเลยค่ะ
ว้าวอย่างที่บอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหลิงหลิงและคุณออมนะครับก็ได้ฝากผลงานมาให้ทุกคนนะฮะที่นะฮะบอกว่าได้รับความนิยมมากๆและมีแฟนๆนะครับทั่วทุกมุมโลกเลยนะฮะแล้ววันนี้ครับเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานนะฮะของงาน WEIBO GALA ในวันนี้ที่จัดที่ประเทศไทยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตเรียนเชิญตรงกลางได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะขอเชิญด้านนี้เลยค่ะ ดี เดี๋ยวถ่ายรูปกล้องกลางตรงนี้เลยนะคะ กล้องนี้ค่ะ ถ่ายเลย
โอเคครับขออนุญาตมองกล้องกลางได้เลยนะฮะได้เลยนะฮะขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสองท่านนะครับกล่าวอะไรสักเล็กน้อยกับทุกคนครับ
ค่ะ Lingling Kwong นะคะ ก็ดีใจมากที่ได้มาเหวยปัวคืนนี้ค่ะ ค่ะก็ออมก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับผมนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับสุมนาเซียนหนิมันตะเต้าหลายขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวยกันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายรูปตรง backdrop ฝั่งนี้แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปพักกันก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
回席入座管理。
ครับผมขอบคุณอีกทีนะ
ขอเชิญทุกท่านกลับประจำที่ แล้วก็ขอเรียนเชิญดรเกษีจันทราประภาวัฒน์นะคะ เชิญทางด้านตรงกลางเลยค่ะ
的微博的荣誉。马上为大家揭晓的就是我们的微博泰国年度最受瞩目艺人。
และต่อมานะคะคือรางวัล Weibo Thailand Annual Most Anticipated Artist ค่ะ
请看大屏幕。
J.
ยินดีกับน้องออมกรณ์นภัสด้วยค่ะ ขอเชิญน้องออมขึ้นรับรางวัลได้เลยค่ะ
同样有请我们的荣耀见证嘉宾、微博海外娱乐明星总经理王冉女士上台颁发荣誉。
แล้วก็ขอเรียนเชิญคุณหวังหรันนะคะ ผู้จัดการฝ่ายศิลปินต่างประเทศจากเหวยปัวขึ้นเวทีมอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ค่ะ
ARM 在微博平台的话题阅读量超过了15亿，在数据的背后，是他用真诚连接粉丝的温度，成为了泰国影视文化在中文世界里稳健前行的重要力量。请两位合影留念。好的，请王然女士在台侧稍作等待。
และเดี๋ยวขอเชิญน้องออมกล่าวคำขอบคุณแฟนๆด้วยนะคะ
ว้าว ไม่สูงมาก ก็ต้อง ขอขอบคุณเว่ยป๋อนะคะสำหรับรางวัลนี้ก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้แล้วก็เป็นเกียรติสุดๆไปเลย ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านช่อง3นะคะแล้วก็ทีมของพวกเราที่สามารถทำให้ เรามีวันนี้ได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดขอบคุณแฟนๆ ขอบคุณ partner ที่ช่วยสนับสนุนเรามาตลอดนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะ thank you.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณออมอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
再次恭喜 ARM，慢慢走，不着急。好的，接下来我们继续来颁发荣誉。马上为大家揭晓的是微博泰国年度最具热度艺人。
และรางวัลต่อไปนะคะก็คือเป็นรางวัล Weibo Thailand Annual Most Trending Artist ค่ะ
请看大屏幕。
ขอเชิญคุณหลิงหลิงคองขึ้นรับรางวัลได้เลยค่ะ
同样有请我们的荣耀见证嘉宾，微博海外娱乐明星总经理王然女士颁发荣誉。Let's welcome 邝玲玲。Lingling Kwong 在微博个人超话阅读量超过了37.4亿，她在泰剧与观众间架起了炙热的情感桥梁，用自身的话题引力，让泰国影视的魅力穿越，成为了泰剧破圈路上最闪亮的星光。再次恭喜 Lingling Kwong。
ยินดีด้วยค่ะ
谢谢，谢谢王然女士，可以回到观礼席继续观礼。
แล้วก็ขอเรียนเชิญคุณหลิงหลิงพูดกล่าวสักเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะหลิงหลิงควองนะคะ大家好，我是匡玲玲ค่ะ非常感谢微博ขอบคุณเวยปัวมากๆนะคะ ที่มอบรางวัลให้กับหลิงหลิงควองนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณช่อง3แล้วก็ปัตตี้ของหลิงค่ะ ถ้าไม่ได้มีผลงานที่ชื่อว่าใจซ่อนรักก็คงไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ แล้วโดยเฉพาะแฟนๆที่คอย support นะคะ <laughs> 非常感谢你们的关注，你们的留言我都有在看，然后你们也是最棒的，感谢你们ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ แล้วก็หวังว่าจะได้เป็นสะพานหนึ่งที่เรียกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยและก็จีนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณหลิงหลิงมากนะคะ
再次恭喜恭喜邝玲玲，谢谢谢谢。